ก็จะมาแข่งกันกินขนมฟรุตตี้กัมมี่นะคะ ตาสปาเกตโต้นะคะ จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ โดยเราจะเอาสองเส้นนี้ค่ะมาผูกติดกันนะคะ อ่า เดี๋ยวให้น้องไอติมอยู่ฝั่งสีแดงนะคะ แม่มิ้งอยู่ฝั่งสีเขียวนะคะ แข่งกันกินโดยไม่ใช้มือนะคะ ใครมาถึงจุดกึ่งกลางก่อนเป็นผู้ชนะนะคะ น้องไอติมพร้อมยัง พร้อมยังคะ
พอแล้วค่ะ
เอาเริ่ม มันมีโกงมีโกงเอาใหม่เอา เอาน้องติมดีๆเขาบอกว่ามีคนขี้โกง เอาน้องติมมาเร็ว ไม่ถึงก่อนนะคะ ไม่ชนะค่ะ